ข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูหนุ่มหล่อน้องสมิธภาสวิชญ์นะคะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นนักแสดงในละครละออจันทร์นะคะใน part
ค่ะ
ในละครชุดดวงใจเทวพรหมนะคะเขาเล่นตอนแรกค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏนะคะน้องก็บอกมาเล่าประสบการณ์ เรื่องราวมันเป็นยังไงจะหลอนจริงหรือเปล่า แล้วไปนอนที่ไหนนะไมกี้กับสมิธถึงได้เจอเรื่องกูกูกูเข้าไปฟังน้องสมิธกันเลยค่ะ
อุ๊ย
แต่น้องไมกี้เนี่ยจริงๆเขามีหลายวีรกรรมมากถ้าไปไล่ดูอะแต่ว่าวีรกรรมที่เขาทำเชื่อไหมว่าผมอะ รู้ ทีหลังคนอื่นด้วยนะแบบ คือคนบอกว่าเออไปไปไปดูสิในในเอ็กเขาแบบ พูดถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยไปดูทุกคนรู้หมดแล้วทุกคนบอกว่าเออสมิธรู้ยังโอ้เข้าไปอ่าน อ๋อคือ โอ้โหต้องลุกขึ้นเลยคืออย่างนี้ ปกติอะเตียงของไมกี้เอ้ยไม่ใช่ปกติแบบสมมติว่าไมกี้มีถ่ายรอจันใช่ไหมครับผมก็จะนอนกับน้องเพราะว่าเราก็อยู่บ้านเดียวกับน้อง อืมซึ่งแบบ เราก็กลัวน้องจะเหงาด้วยความเป็นห่วงไงก็ก็นอนด้วยกันทุกทุกคืนนั่นแหละเวลาที่น้องมีถ่ายแล้วมีอยู่คืนหนึ่งซึ่งผมไม่เอะใจเลย น้องบอกว่าเออวันนี้ผมขอเตียงเสริมมาผมอยากให้พี่นอนสบาย ซึ่งผมแบบไม่เชื่อไหมว่าไม่ได้เอะใจแต่แค่รู้สึกว่าเออน้องมันน่ารักเนาะแบบ ใช่แบบเออแบบผมก็บอกเออเดี๋ยวพี่นอนเตียงเสริมไม่ได้ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไรพี่ แต่ทำไมวะทำไมสมิธไม่เอะใจวะปกติน้องมันก็นอนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นผมก็แบบแค่รู้สึกว่าเออน้องมันน่ารัก แล้วก็ คืนนั้นไม่เจออะไรเลยหลับสบายหลับปุ๋ยหลับดีมาก แล้วผมก็ถามน้องด้วยซ้ำว่าเออแบบเออนอนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่พี่นอนข้างบนอะสบายมากเลยคือแบบแค่รู้สึกว่า ดีใจจังน้องเสียสละให้พี่อะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันสบายมากเลยนะขอบใจมากที่ให้น้องให้พี่นอนอะ แล้วก็เพิ่งมารู้ตอน ทีหลังทุกคนนี่แหละ อืมไม่แต่ไม่เจออะไรครับไม่ไม่ไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลย ครับดีแล้วครับวันวันนั้นถ่ายถ่ายเยอะก็เลยเหนื่อย อืมแต่ก็ว่าผมก็ว่าไมกี้กับพี่ป๊อปเขาพึมพำพึมพำอะไรกันแล้วจริงๆครับมันมีตะเกียงอยู่หน้าห้องจริงๆแล้วไมกี้ลากผมไปดูพี่เนี่ยตะเกียงผมถูแล้วนะแต่ผมถูกลับแล้วให้มันเข้ากลับมาแล้วพี่ไม่เป็นไร ใช่ ซึ่งผมก็นึกว่ามันพูดเล่นไง มันถูจริงๆนะพี่แล้วนึกนึกออกไหมว่าคนปกติที่ไหนเขาเห็นตะเกียงแล้วเขาจะไปถูอ่ะ คือเขาก็คงปล่อยไว้อย่างนั้นเป็น prop ของห้องอ่ะ อืมแล้วเขาก็ไปถูแล้วก็เปิดออกมา เพื่ออะไรอ่ะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกรักน้องมากอะไรเงี้ย
ตอนแรกรักเออรักแค่ไหนรักแค่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์รักแค่ไหน
ตอนนี้ก็ โอ้รักรักเท่าฟ้า
อ๋อรักเกินร้อย
ใช่
แต่พอความจริงปรากฏ
เอาก็รักเหมือนเดิมแต่นักรักน้อยลงแล้วนะไมกี้รู้ไว้ด้วย งอนนี่เขายังไม่ได้มาง้อผมนะ นี่เขายังไม่ได้มาง้อผมแต่รอรอวันงานกีฬาสีให้เขามาง้อกันถ้าเจอถ้าเอาจริงๆถ้าผมเจอผมจะไม่พูด คือผมไม่ผมแบบ ไม่ไม่ค่อยพูดอะไรแบบเนี้ย ใช่คือจะจะเก็บเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็ คือไม่รู้จะบอกเพราะทำไมเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องมีนอนอีกอะไรเงี้ย เออก็เก็บเก็บไว้เนี่ยแหละแล้วค่อยแบบอยากเล่าตอนไหนก็เล่าอะไรเงี้ยน้องมันน่ารักครับน้องน้องมันแบบ ชอบแกล้งอย่างนี้แหละคือคือถ้ามองมองว่า มองว่าเป็นการแกล้งก็ได้แหละผมว่าคือผมส่วนตัวเอาจริงๆนะไม่โกรธมันหรอกมองว่ามันเป็นความน่ารักของไมกี้
ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าอย่างที่น้องสมิธบอกไปผมไม่เจออะไรเลยพี่นอนหลับฝันดีมากโอ้
ใช่ โอ้แต่ว่าบางคนนะเวลาไปนอนต่างสถานที่ต้องไหว้พระนะน้องแจ๊คเพราะบางทีแบบว่า
ค่ะ อืม ใช่ใช่ต้องต้องไหว้ด้วย
บางทีก็แบบมันก็ต้องแบบว่านิดนึงเออมูเตรูนิดนึงนะคะ
เออ ใช
ค่ะ
่